ยังคะ
นี่บรรดาเนื้อสดทั้งหลายนะฮะลงคลุกแบบนี้นะครับมา ลุยครับ
โอ้โหหิวเหรอคะคุณ
นุ่มมาก หิวมากๆครับ Delivery วันนี้จากร้านหมาป่าล่าเนื้อนะฮะสาขาทาวน์อินทาวน์ครับโอ้โหดูดิดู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 วากิวดูความนุ่มของเนื้อดิอือหือ
หิวอะไรขนาดนี้
โอ้โหเบิ้ลเบิ้ลไปเลยนะครับมาเต็มเต็มที่ใหญ่แบบนี้เวลากินวากิวนะฮะแกว่งบนน้ำแบบนี้ใช่ไหมครับโปะลงไปบนข้าวอย่างนี้ นี่นะฮะแล้วก็เอา
บ้าจริงมันดูนุ่มเนาะ
มันดูนุ่มมากน้ำจิ้มราดแบบนี้นะครับ
เออไหนดูซิน้ำจิ้มเขาเป็นยังไงคะ
น้ำจิ้มเขาแซ่บมากครับ
มันคือแจ่วใช่ไหมเนี่ย
ไม่อันนี้ถ้าเราปรุงเองสูตรเราไงเป็นพริกอ่ะ
อ๋อ
ส้ม ลุยฮะ
อ๋อเป็นอันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เป็นสูตรที่โอปป้าชอบ
หืม
ปรุงเวลากินกับทุกร้านนะคะ
จะบอกว่าเนื้อนุ่มมากๆวากิวดีมาก โอ้โห อึ้งเลยอ่ะ
แล้วคุณสั่งอะไรมามากมาย โอ้ช่วยขับขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนาะ
โอ้โห ถูกต้องฮะนี่แกว่งแบบนี้นะฮะ
จ้ะ
อือหือเดี๋ยวดูดูคลี่ให้ดู อือหือวากิวนะฮะ ลงไปจุ่มเดือดๆแบบนี้นะครับ ลุยฮะ
ร้านอะไรนะพรานล่าเนื้อเหรอ
หมาป่าล่าเนื้อ
อ๋อหมาป่าล่าเนื้อ
อืม
ร้านนี้มีหมูไหม
มีหมูทอด
อ๋อมีอ๋อมีเป็นหมูทอด
อืม
โอเค
นี่เอ็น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  เฮ้ย ข้าวเจ้าจริงๆอืมเป็นเนื้อฮะมาครับลุยฮะ
แต่ถ้าเป็นหม้อไฟคือเป็นเนื้อนะ
อืม
และที่ที่คุณกินลงไปนั่นคือเนื้ออะไรคะคุณอธิบายก่อน
มันนี่
อ่ะเขามีวากิวแน่ๆแหละแล้วนี่อะไรเอ่ย
อ่าเนื้อสดต่างๆนะครับเนื้อกรอบอ่า
เนื้อสดเนื้อกรอบแล้วอันนี้
แล้วก็นี้เนื้อสามชั้นเนื้อเนื้อลาย
อุ้ยอันนี้ดูดีอ่ะเนื้อลายดูดี
สามชั้นสามชั้นสามชั้นอ่าแล้วก็นี่เนื้อติดมันฮะ
อืม
นี่ แกว่ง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 นะครับนี่
เนื้อชิ้นโตเชียว
ชิ้นโตครับลุยฮะ อร่อย จะแบบว่ามันจี๊ดกว่ามันมันมันโดนมันโดนใจวัยรุ่นกว่าเนี่ย
มันน้ำจิ้มที่เราทำเองเนี่ยเหรอ
อืมใช่
แต่น้ำจิ้มของที่ร้านบางทีสำหรับคนอื่นอาจจะจี๊ดแล้วนะ
ไม่โกรธไปนะฮะ ใช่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 
เพราะคนอื่นเขาไม่ได้กินเผ็ดเท่าเธอไง
เอาพริกร้านนี้เขาเผ็ดจริงๆนะเผ็ดโหดมากพูดเลยลูกชิ้นร้านนี้เป็นลูกชิ้นที่กรุบเด้งมากนี่ มีสองแบบแบบเอ็นกับแบบธรรมดา
ดูสีน้ำจิ้ม
อือหือมาลูกชิ้นฮะ
บ้าจริง
ลุยครับ ดู เหนียวเนื้อ เหนียวเนื้อสามชั้น มีไข่เต็มด้วยนี่ ตีต้องไปแบบนี้
นี่ไข่ออนเซ็นเขาเอามาให้ด้วยไหม
มีมีมีเนื้อครับ
อืมเขามาเป็นฟองใช่ไหมอย่างเงี้ย
มาเป็นฟองครับนี่ครับ
แล้วมาตอกแล้วมาตอกเอาป่ะอ๋อมาอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่เขามาแบบนี้ครับอืม
อ๋อ
แพคเกจิ้งเขาดีมาก
ตอกก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันยังเป็นอย่างมันยังเป็นเยิ้มๆอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้โห ชิ้นใหญ่มากนี่นะครับ
ไหนขอดู texture ของเนื้อหน่อยนะคะเราจะยั่ว
texture นะฮะ
ยั่วคนที่ชอบกินเนื้อนะคะคุณต้องอยู่นิ่งๆนิดนึงนะคะมือคุณนะคะ
ครับ จิ้มราดนะฮะแบบนี้ลงไป นี่ โหคำใหญ่มากอันนี้ช้อนมาเริ่มทัพพีฮะเนี่ยลุยฮะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
ขอให้ทุกคนดู ลายเนื้อนะคะไม่ใช่ลายกล้ามเนื้อของโอป้าตอนนี้นะคะ
อืม อืม ข้าวเหนียวนะฮะ ผัด
อ๋อเป็นข้าวเหนียวเหรอ
เหมือนกับอืมผัดกับเนื้อผัดอะไรเงี้ยแล้วเอา top ด้วยเนื้อ แล้วกินมาไข่ลวกอร่อยมาก
บ้าบออันนี้เหมือนกันไหม
นี่เป็นเป็นแต่นี่เป็นเนื้อวากิวเนื้อวากิว
อ๋อแต่เป็นข้าวเหนียวเหมือนกัน
ใช่ข้าวเหนียวเหมือนกันเหนียวเนื้อวากิวเหมือนกัน
เออเออเออแลดูด
เก๋นะฮะเก๋เก๋เก๋มา
ี
ไว้เผ็ดลุย
โหโอป้าบอกว่าเผ็ดอ่ะ แหมกล้ามคุณแน่นนะคะเดี๋ยวคนอื่นไม่ดูเนื้อนะคะดูกล้ามท้องคุณนะคะ
เป็นมากนี่ฮะ เค็มปิ้ง อืมไม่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 เอ็น
อ๋อลูกชิ้นปิ้งแต่เขามาเป็นเขาไม่ได้เสียบไม้มาเนาะ
ไม่ฮะใส่กล่องมาครับ
การ delivery แบบนี้มันง่ายกว่า
ลุยฮะ ร้านนี้นะลูกชิ้นดีมากแล้วนี่
แล้วนี่อะไรอยากรู้อันนี้อ่ะ
ยำเป็นยำเนื้อสูตรเต้าหู้ยี้ฮะ นี่มีผักชีริ้วด้วย เห็นไหม
โอ้ผ้าขี้ริ้ว
อืมแล้วก็มีตับนี่ไงนี่ไง แล้วก็มีเนื้อสด
เป็นยำที่ดูแปลกมากเพราะว่าเป็นยำที่ใส่เต้าหู้ยี้ด้วยอ่ะผมบอกว่าสีอย่างนี้มันคืออะไรหนอ
แปลกมากครับ ใช่ สีเต้าหู้ยี้ครับมาชิมให้ดูฮะ
แต่มันจะเป็นเต้าหู้ยี้แต่ที่แซบหรอ
แซ่บครับร้านนี้บอกเลยว่าแซ่บ
เพราะเต้าหู้ยี้ปกติมันไม่ได้เป็นแซบเนาะ
ลุยครับอืม
ไม่ได้เป็นตาแซบอ่ะ
อืม อร่อย อร่อยมาก อันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บ
อันนี้คือต้มแซบเหรอ
ต้มแซ่บครับ นี่ทั้งเนื้อทั้งเอ็นเมื่อกี้ตอนชิมน้ำไปนี่แบบโอ้โหแซ่บจังวะ นี่ฮะ ครบๆเลยมา
อืมเมนูเขาช่างเยอะแยะมากมายหลากหลายนะคะ
ลุยครับ เด็ดหม้อไฟก็โดนส้มตำยังมีเลย นี่ ตับปูปลาร้าฮะ
วันนี้ปลาร้าด้วยเหรอ
ใช่ครับ ลุยฮะ อร่อยนี่ครับเป็นเซตเนื้อทอด
อันนี้มีเนื้อทอดแล้วก็ของวดีก็จะเป็นหมูทอดอย่างนี้นะคะ
เออ หมูทอด จิ้มแจ่วนี้นะฮะนี่
แจ่วแห้งเหรอ
อืม
หรือกะปิหรือ
แจ่ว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 
ปลาร้า
ปลาร้าปลาร้าลุยครับ
แจ่วปลาร้า
อืม โอ้ ดี
เวลาโอปป้ากินอะไรอร่อยมากๆจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
อืม ร้านนี้พริกเผ็ดจริงๆนะฮะ
เหงื่อแตกไปหมด
ถูกต้องหมาป่าล่าเนื้อนะครับไปตำได้ตอนนี้หลากหลายเมนูลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสาขาทาวน์อินทาวน์นะครับสุดยอดมากครับเฉียบเด็ดจริงเหงื่อแตกเลย